ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Morning Money ที่จะทำให้การเงิน การลงทุน เป็นเรื่องเข้าใจง่าย เราจะสรุปให้คุณในทุกๆเช้าและเย็น เพื่อให้คุณผู้ฟังเติมความรู้ด้านการเงินเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกๆวัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Passion Investment หรือการลงทุนในของสะสมที่เราชื่นชอบ ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่การซื้อของที่เราชอบเท่านั้น แต่เป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนได้จริง คุณรู้ไหมว่านาฬิกา Rolex Daytona Rainbow ที่ซื้อมาในราคา สาม ล้านบาท ปัจจุบันมีมูลค่าถึง สิบแปด ถึง ยี่สิบ ล้านบาท นั่นคือกำไรอย่างน้อย สิบเจ็ด ล้านบาท ภายในเวลาแค่ สิบ ปี แต่ก่อนที่คุณจะตื่นเต้นแต่กับตัวเลขพวกนี้ ผมอยากให้คุณเข้าใจว่า Passion Investment นั้นมีหลายประเภท ตั้งแต่นาฬิกาหรู รถคลาสสิก งานศิลปะ ไปจนถึงเหล้าวิสกี้หายาก และแม้กระทั่งทะเบียนรถสวย มาเริ่มกันที่เหล้าวิสกี้หายากก่อน วิสกี้บางชนิดที่หมักในถังไม้โอ๊กพิเศษและเลิกผลิตไปแล้ว สามารถมีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้อย่างน่าทึ่ง อย่างเช่น Louis XIII ที่เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน ราคาขวดละ หกถึงเจ็ดหมื่น บาท ปัจจุบันราคามาตรฐานอยู่ที่ สามแสน บาท และถ้าเป็นรุ่นพิเศษอย่าง Black Edition อาจสูงถึง สอง ล้านบาท สิ่งสำคัญคือการเก็บรักษา ต้องวางขวดในแนวนอน เก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสม และที่น่าสนใจคือ แม้เวลาผ่านไปนาน เหล้าเก่ายังดื่มได้ และกลิ่นหอมจะเพิ่มขึ้นด้วย ส่วนนาฬิกาหรู นี่เป็นตลาดที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะ สาม แบรนด์หลักคือ Patek Philippe Audemars Piguet และ Rolex ที่มีสภาพคล่องสูง สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็ว แต่การจะซื้อนาฬิกาจากบูติกโดยตรงนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย คุณต้องสร้างโปรไฟล์ก่อน บางคนต้องซื้อนาฬิการุ่นที่ไม่ต้องการมูลค่าถึง สิบ ล้านบาท เพื่อให้มีสิทธิ์ต่อคิวซื้อรุ่นที่ต้องการ ทะเบียนรถสวยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก โดยเฉพาะหมวดเก่าที่มี สอง ตัวอักษรตามด้วยเลขสวย เลขเดี่ยวอย่างเลข แปด เลข เก้า หรือเลขตองอย่าง เก้าเก้าเก้า อาจมีมูลค่า แปดถึงสิบ ล้านบาท แต่ที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องมีสองสิ่ง คือความรู้และเงินทุน การลงทุนประเภทนี้เหมาะกับคนที่มีฐานะดี เพราะของที่จะขึ้นราคาจริง ๆ มักเริ่มต้นที่หลักล้านขึ้นไป ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ราคาของสะสมหลายอย่างปรับตัวลดลง อย่างนาฬิกาที่เคยขาย resale แพงกว่าราคาบูติก ตอนนี้กลับถูกกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กระเป๋าแบรนด์เนมก็ราคาลงเช่นกัน แต่นี่อาจเป็นโอกาสสำหรับคนที่มีเงินพร้อม เพราะเมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัว ราคาพวกนี้ก็จะกลับมาสูงขึ้นอีกครั้ง สิ่งที่อยากฝากไว้คือ Passion Investment ไม่ใช่การลงทุนสำหรับทุกคน มันเป็นของเล่นของคนรวย ของคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ เก้าสิบเก้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณสนใจจริงต้องศึกษาให้ลึก มีความรู้ และที่สำคัญต้องมีเงินทุนที่พร้อมจะถือระยะยาว ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่าน